สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า แอดมินนำเรื่องราวสั้นๆการสู้รบกันระหว่างรัสเซียและยูเครนมาเล่าสู่กันฟังครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ยูเครนได้เข้าทำการโจมตี คลังเก็บชิ้นส่วน โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียในออริออลประเทศรัสเซีย ตามการรายงานก็ได้บอกว่า ยูเครนเข้าทำการโจมตีสถานที่เก็บชิ้นส่วนหรือว่าส่วนประกอบของโดรนชนิดซาเฮด ชาวบ้านในท้องถิ่นได้บอกว่าได้ยินเสียงระเบิดสองครั้ง การที่ยูเครนได้เข้าทำการโจมตี คลังเก็บชิ้นส่วนประกอบโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียในครั้งนี้ ทำให้โกดังที่ใช้สำหรับ เก็บหัวรบเทอร์โมบาริก การที่ยูเครนได้เข้าทำการโจมตีโกดังเก็บชิ้นส่วนประกอบโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียในครั้งนี้ ส่งผลให้โดรนคามิกาเซ่มากกว่า สองร้อย ลำถูกทำลาย ในช่วงที่ผ่านมาจากการที่กองทัพรัสเซียโจมตียูเครนโดยการใช้โดรนคามิกาเซ่นั้น ก็จะมีรายงานเป็นระยะระยะครับว่านอกจากในเบรียงส์แล้ว ที่ออริออลกองทัพรัสเซียได้มีการปล่อยโดรนออกจากออริออล เพื่อทำการโจมตีเข้าไปยังยูเครน ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่ชนิดซาเฮด จำนวน หนึ่งร้อยสี่ ลำ โจมตีเข้าไปยังยูเครนหลายเมือง กองทัพอากาศของยูเครนหน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนได้ทำการยิงสกัดกั้นเอาไว้ได้ ห้าสิบเจ็ด ลำ อีก สามสิบเก้า ลำ บินหลงทิศหลงทางโดยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการป้องกันโดรนของยูเครน พื้นที่ที่มีรายงานว่ายูเครนได้ทำการยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับของรัสเซีย อยู่ในเคียฟ มิโคลาเยฟ คาคิฟ ปอตาวา ซูมี เดนิปรอเปตรอฟ คาเมนิสกี้ ไซโทเมอร์ วินิเซีย และอีเวโน แฟรงกิฟ โดรน หนึ่งร้อยสี่ ลำของกองทัพรัสเซียนั้นถูกปล่อยออกจากออริออล เคิร์ช มิเลโรโว ปรีมอสโกอักตัส รัสเซีย และที่ชอดา แหลมไครเมีย พื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซีย ในช่วงเช้าของวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีทางอากาศ เข้าใส่หมู่บ้านเซปโนเฮิร์สในซัปโปริเซีย ประเทศยูเครน การโจมตีดังกล่าวทำให้ประชาชนชาวยูเครนได้รับบาดเจ็บ สี่ ราย อาคารที่พักอาศัยซึ่งเป็นตึกหลายชั้นถูกทำลายตั้งแต่ชั้นที่ ห้า ไปจนถึงชั้นที่ เก้า การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่า กองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นาย เสียกำลังพลเพิ่มเมื่อวานนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นาย รถถังถูกทำลายเพิ่ม สาม คัน รถเกราะถูกทำลายเพิ่ม สิบสอง คัน ปืนใหญ่ถูกทำลายเพิ่ม สิบหก กระบอก โดรนสอดแนมและจู่โจม ถูกทำลาย เจ็ดสิบสี่ ลำ รถบรรทุก รถบรรทุกน้ำมัน ถูกทำลายเพิ่ม ห้าสิบแปด คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลายหนึ่ง การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปในพื้นที่แคว้นโคชรัสเซีย ในภูมิภาคโดเนต ประเทศยูเครน ในซัปโปริเซีย เคอร์ซอน ลูฮาน และบางมุมของจังหวัดคาร์คิฟ ประเทศยูเครน สวัสดีครับ